สวัสดีครับ ผมปอนครับ
ครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับ Official Trailer นะผมกับซีรีส์เรื่องใหม่ ที่กำลังใกล้จอแนแล้วในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้นั่นเองนะผมกับซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Love at Nine Oh My Sunshine Night นั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ทำการ react ตัวที่เป็น teaser ไปแล้ว
ใช่
ก็เป็นเหมือนมันคร่าวๆเนาะว่าเรื่องราวจะเป็นอะไรประมาณไหน
โครงเรื่องอะฮะ
เออแบบหูน่าดูดี
ใช่
น่าดูจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการถ่ายทำ
ครับ
รวมถึงกับถึงเรื่องของ story
ครับ
ที่แบบน่าติดตามมากๆ แล้ววันนี้เขาก็ปล่อยเป็นตัว trailer ตัวใหม่มาแล้ว ซึ่งก็น่าจะมีแบบมีฉากนู่นนี่เพิ่มเข้ามาอีกอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคก็เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันดูใน reaction ของตัว Official Trailer กับซีรีส์เรื่อง Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับผม
เปิดใหญ่
ทุกชีวิตล้วนมีสามสิ่ง
ผมไม่รู้ว่าความฝันของใครจะเป็นยังไง แต่ฝันของผม คือการได้โอบกอดสิ่งนี้
โอ้โหนี่สวยมาก
อยู่กลาง
เป็นเพื่อน
น้
ผมซันเอกดนตรีสากลครับ ผมก็อยากเป็นส่วนหนึ่งของวง ก็ได้ทำในสิ่งที่ผมรักครับ
ความฝัน
ความฝัน อย่างที่หนึ่ง
การโคจรกลับมาเจอกันในรอบ 70 ปีของดาวคู่รัก สามารถขอพรจากดาวคู่นี้ได้
แล้วนายอ่ะอยากขออะไร
ถ้าบอก เขาก็ไม่เรียกว่าอธิษฐานนะสิ
ความหวัง
ขอบใจนายมากนะ ที่ทำให้ความทรงจำในสวยงามที่สุด
และความทรงจ
ดนตรีมันพาแกไปไหนไม่ได้หรอกแต่ธุรกิจของฉันต่างหากล่ะที่มันจะพาแกไปได้ทุกที่อย่างที่แกต้องการ
ผมไม่ได้อยากไปไหน ผมเกิดตรงไหน ก็อยากรักเรื่องของตรงนั้น พี่เคยบอกนายไปชัดเจนแล้ว ว่าอย่าอยู่ที่นี่เพราะพี่กำลังจะไป
ช้อนคู่กับส้อม บางครั้งเราต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ธรรมชาติกำหนด
ำโอ้โห
ถ้ากูชนะ กูขอชีวิตมึง1 วัน มึงต้องชนะกูให้ได้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
และถ้าต้องเลือก
เรากลัวว่าเราจะต้องตายอ่ะ
ฉันจะไม่ยอมให้นายเป็นอะไรเด็ดขาด
เราจะเลือกทำลายสิ่งใดก่อน
การที่เรา ไม่มีความทรงจำกับอะไรเลย มันก็คงไม่ต้องรู้สึกทุกข์ ไม่ต้องรู้
โหดราม่าจัดเต็มมาก
ว่าเคยมีความสุข
โอ้โห
ซันเป็นไรนะซัน
เตรียมพบกับความฝัน ความหวัง และความทรงจำ ที่คุณจะไม่วันลืม เริ่มจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมนี้ทาง AIS Play
ดราม่าจะเต็มมาก
จริง
กลิ่นดราม่ามาเลย
เต็มแบบเต็มเลยอะตอนที่เราดู teaser แล้วก็ยังเป็นเหมือนแบบว่าโดยรวมเนาะทั้งหมดว่าเรื่องราวจะเป็นอะไรประมาณไหน
ตัวละครประมาณไหน
แต่พอตอนนี้มาเสริมนี้ก็กลายเป็นแบบโอ้โหให้รู้เลยว่าดราม่าจัดเต็ม
มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้น
มันไม่ใช่แค่แบบเรื่องของคู่หลักอย่างเดียวไงแต่เรื่องของคู่รองทุกคู่ก็คือจะมีความดราม่าเต็มไปหมดโอ้โหชอบไอ้ไม่ไอ้ตรงนั้นเราจึกมากเลยตอนที่เป็นบทพี่ลิปพูดอะ
ช้อนกับส้อม
ต้องคู่กัน
ต้องอยู่คู่กันเสมอ
โอ้โห
มันมีการเปรียบเทียบไง
เป็นการเปรียบเทียบแล้วอยากจะรู้ว่าเดี๋ยวมันจะต้องแบบเป็นยังไงเรื่องนั้นน่าติดตาม
เรื่อง dialogue อะไรอย่างงี้
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แล้วก็ได้เห็นเรื่องของการเรื่องของแสงภาพดูนวลตาขึ้นนะครับดูแบบว่าทำเป็นเอฟเฟกต์สวย
ฟุ้งๆใช่ไหม
ฟุ้งๆหน่อย
เน้นเล่ามาให้เราเห็นใน3สิ่งอย่างความฝันความหวังและความทรงจำ
พอตัดภาพเป็นความทรงจำนี่มันดูแบบว่าเข้าสู่ดราม่าเต็มเปี่ยมนะความฝันนี่ก็ดูเป็นว่าความฝันของแต่ละคนว่าแบบแต่ละคนชอบแบบไหนความหวังก็แบบมีความหวังกัน
ดูไม่ออกเลยว่าจะ happy หรือเศร้ามากกว่าตอนนี้
แต่ถ้าดูจากตรงเนี้ยคือดราม่าเลยนะ
เศร้าหนักเลย
จาก Oh My Sunshine Night นี่จะเป็นดราม่า night หรือเปล่าตอนนี้
ใช่
<laughs> พอน้ำตาไหลกันแบบทุกตัวละครเลยแล้วไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องไปรอติดตามกันแล้วแหละซึ่งซีรีส์เนี่ยก็จะ on air นะตอนแรกนะผมก็เริ่มตอนแรกเลยคือวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมนะผมเวลา 1 ทุ่มทางแอปพลิเคชัน AIS Play นั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็สามารถนะผมติดตามได้ทาง IG New Infinity _Entertainment นะครับหรือว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage Infinity Entertainment นั่นเองแล้วก็หรือว่าจะเป็นทาง Twitter New Infinity En นะครับแล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือเป็น YouTube นะผมกับ New Infinity Entertainment นั่นเองก็อย่าลืมไปติดตามข่าวสารได้เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
ผม
โอเคแต่นี้ก็จบแล้วในสาระ Reaction กับตัว Official Trailer กับซีรีส์เรื่อง Love at Night Oh My Sunshine Night นะครับก็หวังว่าจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรา3คนก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งกับ Reaction ในคลิปหน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ